ครั้งที่แล้วหลวงตาบอกว่าเท่าที่หนูจำได้นะคะก็คือเห็นตามจริงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับไปเป็นปกติธรรมดาแล้วก็ไม่มีผู้กระทำค่ะ
เออเออเออ อ่าโอเคก็แสดงว่าได้พบปัจจุบันธรรมแล้วพบใจ แล้วกลับมาหลงไม่ดูสิ
แล้วก็ผ่านไปสองอาทิตย์หนูก็ไป ปฏิบัติต่อค่ะแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดความเข้าใจในธรรมขึ้น เอ่อ
ว่าว่าอะไร
ถ้าในภาษาในคลิปของหลวงตาหนูก็เข้าใจว่าหนูพบใจแล้วแล้วก็
เออพบใจพบธรรมมันต้องถึงอีกขั้นหนึ่งก็ถึงใจถึงพระนิพพาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออส่วนใหญ่มันพบใจแล้วมันจะเอาตัวเราไปประคองรักษาใจ ไปยึดใจยึดสภาวะ
ก็ ใช่ค่ะก็มีทั้งประคองแล้วก็ไม่ประคองแล้วก็เห็นตัวผู้รู้เกิดดับ แล้ว
อ่าก็ดีดีดี
แล้วพอมันก็เกิดความเข้าใจว่าทุกอย่างที่เรารู้เนี่ยมันมีสังขารปรุงแต่งมันมีวิญญาณไปรับรู้มันก็เกิดคำถามกับตัวเองว่าอ้าวแล้วเราจะเห็นอวิชชาได้ยังไงหรือว่าเราจะเข้าใจได้ยังไง เมื่อก่อนมันก็เข้าใจว่าอวิชชามันเป็นสังขารแต่ว่าพอปฏิบัติไปเนี่ยก็เห็นเลยว่าอวิชชาเนี่ยเกิดดับเหมือนกันก็มีจังหวะที่เป็นวิชาขึ้นมา ตามสภาพธรรมนั้นๆค่ะณวันนี้ก็เห็นการเกิดดับถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืมอืมอืม อืม
แค่นี้ค่ะวันนี้
ดีละดีดีดี อ่าแล้วเนี่ยไป อันนี้ชื่อเรายุ้ย
ยุ้ยค่ะ
นี่นุ้ยอ่านุ้ยไปกลับไปแล้วไปไปไปปฏิบัติยังไงต่อ
มัน
หลังจากพบใจที่นี่แล้วแล้วไปปฏิบัติยังไง
ก็กลมกลืนกับความใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้นค่ะก็คือเห็นธรรมณขณะที่อยู่ในชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่ ทางปฏิบัติอย่างเดียวอะค่ะ
อืมอืมอืม อืม
แต่ก็ยังเห็นถึงยึดปล่อยยึดปล่อยอยู่ค่ะหลวงตา
อืมอืม มันเหมือนกับว่า เราอยู่ในทะเลทะเลทุกข์ทะเลทุกข์มันจะมีคลื่นลมเยอะใช่ไหมในทะเลทุกข์มีคลื่นลมเยอะแต่มันมีหลักปักไว้ในกลางทะเลทะเลก็คือใจเนี่ยในใจมันจะมีคลื่นลมเยอะ มีคลื่นลมคลื่นความคิดและอารมณ์เนาะในใจเนี่ยมันจะมีคลื่นความคิดอารมณ์แล้วก็ปักหลักไว้ในใจ แล้วก็ มีตัวเราเนี่ย ก็กล้าหาญที่จะปล่อยหลักแล้วก็ ว่ายออกไป สามารถว่ายไปบนคลื่นลมได้ไปบนคลื่นน้ำทะเลได้ไม่จมน้ำทะเล แต่ว่ายไปแล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวก็กลับมากอดหลักเอง ว่ายออกออกไม่จริง มีตัวตนว่ายออกไป แล้วก็มีตัวตนกลับมากอดหลัก มีตัวตนว่ายไปแล้วก็มีตัวตนกลับมากอดหลักคือไม่ไม่จมน้ำทะเลแต่ก็ว่ายออกไปอยู่ แต่ก็ยังกลับมากอดหลักอีก หมายถึงอะไร
เข้าใจค่ะหลวงตา
เข้าใจว่ายังไง
เข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมีผู้ทำอยู่ค่ะ
อืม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 
มันจะมีช่วงที่ไม่มีผู้ทำอะค่ะเป็นบางขณะ
อืม
แล้วก็ ยังก็ยังมีผู้ทำอยู่ปะปนกันไปอยู่ค่ะ
ไม่มีตัวเรากอดหลัก แล้วก็ไม่มีตัวเรา จะข้ามพ้นอะไร ไม่มีตัวเรา ที่จะกอดหลักและไม่มีตัวเราที่จะข้ามพ้น ว่ายออกไป คือไม่มีการที่ว่าไม่ตัวเรารักษาความไม่หลง เดี๋ยวก็มีตัวเราหลง ตัวตนที่แท้จริงไม่มี สัพเพธัมมานัตตา ธรรมทั้งมวลทั้งที่เป็นสังขารและนิพพาน ที่ทำให้เกิดไม่ดับ ไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเราตัวตนที่แท้จริง ของเราไม่มีอยู่จริง เป็นมายา เป็นมายา ไม่มีใครต้องรักษาตัวเราให้ไม่หลง และไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเราหลง เมื่อ เข้าถึงธรรมชาติสัจธรรมความจริง มันเลยไม่มีตัวเราหลง หรือจะรักษาตัวเราให้ไม่หลงอีกต่อไป ข้ามพ้นความยึดถือและข้ามข้ามพ้นความ พยายามที่จะไม่ยึดถือไปโดยสิ้นเชิง เหมือนกับ ปีนยอดเขาสูงอะ โดยคาดหมาย ว่าพระนิพพานอยู่บนยอดเขาสูง แล้วเราก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนเอาตัวเราปีนเขา ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ไปจนถึงยอดภูเขาสูง จนยอดแล้วไปจนถึงยอด แต่ยังไม่ได้ขึ้นถึงยอดได้แต่เกือบถึงยอดแล้วแล้วก็จะไหลตกมาแล้วพยายาม พยายามกอดยอดเขาไว้ให้แน่น พยายามตึงยอดเขาไว้แน่นก็ค่อยตกตกมาเรื่อยแล้วก็ขึ้นพยายามขึ้นขึ้นพยายามตกตกขึ้นขึ้นพยายามตกตกขึ้นขึ้น เพราะเราเข้าใจว่ามันมีนิพพานอยู่บนยอดเขา ถ้าเราไต่ถึงยอดเขาแล้วเราก็ จะนิพพาน มันเป็นยังไงล่ะอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นงี้แล้วเป็นไง ทุกข์ไหม
ทุกข์ค่ะ
อืมทุกข์ทุกข์เพราะ ทุกข์เพราะ
เพราะเห็นว่ามันมีจริงๆแล้วมันไม่มี
เออใช่ใช่ใช่ ไม่มีทั้งนิพพานที่มีอยู่บนยอดเขา และไม่มีตัวเราสพเพธัมมานัตตา ทำทั้งสังขารที่เกิดดับและ วิสังขารทำให้เกิดไม่ดับนิพพาน ไม่มีอัตตาตัวตน ไม่ใช่อัตตาตัวตนสพเพธัมมาอนัตตาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาค้นพบสัจธรรมความจริงนี้ ไม่มีตัวเราไม่มีของเราอยู่จริง จึงไม่มีตัวเราปีนยอดเขาไปเอาพระนิพพาน เป็นความหลงผิดเข้าใจผิด ที่จะพยายามรักษาสภาวะใดไว้ เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็
มาด้วยกันหมดเลยนี่
มาด้วยกันเจ้าค่ะ ค่ะโยมมาเป็นหนที่สี่เจ้าค่ะก็ขออนุญาตรายงานสภาวะเอาณตอนนี้เลยนะคะ
อืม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 
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ข้างในขันนะคะมันมีอาการหวั่นไหวซึ่งเป็นอาการปกติประจำของโยมคือตอนนี้ก็จะมีอาการใจเต้นแล้วก็รู้ว่ามีตัวเราที่กำลังเสวยอาการนี้อยู่แล้วก็มีตัวเราที่เป็นผู้ผู้มองมันแต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะแก้หรือว่าไปประคองรักษาอะไรเจ้าค่ะ
เออ เออ มีอะไรสงสัยไหม
ขออนุญาตรายงานตอนช่วงที่โยมหลับตาภาวนาแล้วกันนะเจ้าค่ะ
ได้ได้ได้มันมันเป็นยังไงทางมาใครแล้วแล้วมันมันจะมาถึงอย่างนี้ยังไงลองเล่าสิ
มีอยู่หนหนึ่งเจ้าค่ะฟังคลิปหลวงตาแล้วก็เริ่มจากจิตที่ฟุ้งซ่านแล้วก็ฟังแล้วก็ค่อยๆสงบลงสงบลงเรื่อยๆความฟุ้งซ่านเริ่มสงบลงก็เหลือแต่ตัวรู้ที่กำลังมองสภาวะเกิดดับที่ที่อยู่ภายในจนกระทั่งมันมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยที่ จริงๆณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิดความจดจำนะคะแต่ว่าพอมาคิดย้อนหลังเนี่ยมันเกิดความ จำได้ขึ้นมาว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งตัวที่รู้เนี่ยมันก็เหมือนกับมันหายไปแล้วก็มันสภาพมันเหมือนกับว่าทั้งความสุขปีติที่เกิดจากสมาธิที่มันเกิดขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ค่ะกับตัวที่รู้เนี่ยมันเหมือนมันลอยอยู่ท่ามกลางอวกาศอันนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นสภาพของการที่ตัวรู้ดับหรือเปล่าคะเจ้าค่ะ
ก็ไม่มันลอยแล้วมันมันยังมีอยู่ไหมหรือไม่มีลอยหายออกไป
ตอนณตอนนั้นไม่นิยามอะไรเลยเจ้าค่ะก็จะรู้สึกเหมือนกับทุกอย่างมันค้างเติ่งอยู่กลางอวกาศแต่ว่าณโมเมนต์นั้นเนี่ย เอ่อไม่ไม่ได้เกิดคำอธิบายใดๆแต่ว่ามาอธิบายได้หลังจากที่เกิดโมเมนต์นั้น
ที่เกิดไปแล้ว
ค่ะ
ก็ดีแล้วไม่เป็นไร
ขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ เอ่อจริงๆโยมก็ยังชอบหลับตาเพราะว่ามันสบายเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรขอให้ มันไม่ได้เกี่ยวกับหลับตาหรือลืมตามันอยู่ที่ติดอะไรไหม ถ้าไปติดไม่ยึดอะไรทั้งภายนอกภายในก็นิพพานเรื่อยไป มีสามอย่างคือไม่ส่งออกนอกสองไม่สยบติดภายในไม่ติดแช่จมในอาการ สามไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด คือไม่เอาอะไรมาหมกมุ่นยึดมั่นถือมั่นไว้ในใจ พุทธเจ้าตรัสว่าเธอก็จะนิพพานไปทุกปัจจุบันขณะทุกเรื่อยไปนั่นแหละเธอจะนิพพาน ไม่ส่งออกนอก จนมันไปสยบติดสิ่งใดภายนอกเช่นตัวอยู่นี่แต่จิตใจกลับไป ไปหาครอบครัวไปไป ส่งออกไปอย่างเงี้ย เรียกว่าส่งออกนอกส่งเข้าในคือหมกมุ่น ฟังหลวงตาอยู่แล้วก็ไปหมกมุ่นจะเอาอะไรเป็นอะไรทำอะไรไปไปจับไปคอไปประคองรักษาอารมณ์สภาวะใดเรียกว่าหมกมุ่นข้างใน ยึดมั่นข้างในสามไม่เอาอะไรมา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 ค้างคาแค้นเคืองผูกเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในใจด้วยความยึดมั่นถือมั่นด้วยความรักใคร่ห่วงใยผูกพัน ถ้ามีสามอย่างเนี่ยเธอจะนิพพาน ก็ พระอรหันต์ฟังจบก็นิพพานมีมีผู้ที่พระสาวกฟังจบก็นิพพานเลย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ้าวว่าไงเรา
กราบนมัสการหลวงตาพระอาจารย์และครูผู้ช่วยสอนทุกท่านค่ะชื่อเอค่ะ
ชื่ออะไรนะ เอเอาว่าไง
มาครั้งที่สองค่ะ
เมื่อกี้คนนี้ชื่ออะไรนะ เบลเนี่ย
เอค่ะ
เอเอาเอว่าไง
ค่ะครั้งที่แล้วไม่ได้ส่งการบ้านหลวงตาแต่ว่าหลวงตาเมตตาชี้ว่ายังไม่ตื่นรู้เจ้าค่ะ
อืม
กลับไปที่บ้านก็พยายามฝึกเจริญสติเท่าที่ทำได้แต่ว่าก็รู้ว่าส่วนใหญ่จิตมันจะไหลไปอยู่ในความคิดแล้วก็จะมีตัวเราเป็นผู้ทำตลอดเวลา
อืม
อยากกราบขอความเมตตาหลวง
เอ๊ะพวกนี้เก่งนะเนี่ยแนะที่เดียวแก้ได้เลยแก้ได้เลยแก้จนไม่ใช่ว่าแก้เล็กๆนะเนี่ยแก้จนถึงที่สุดเลยเนี่ย แค่แนะไปที่เดียวแก้ได้เลยเก่งมากเลย ไม่แพ้กันเลยสี่คนนี้ มีครอบครัวมีลูกอะไรป่ะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแสดงว่าไปเล่นกับจิตมั้งเนี่ยสงสัยยังยัง
ยังยังติดบันเทิงอยู่ด้วยค่ะหลวงตาอันนี้
เออนั่นดิมันยังเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่ ความเพลินใจ นันทิเป็นบ่อกเกิดของตัณหานันทิราคะตหกตาตัตระตัตราภินันทินิตยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาเป็นบ่อกเกิดแห่งอุปทานภพชาติทุกข์เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในธรรมนะ ไอ้ที่เราไปเล่นๆอยู่กับความเพลินใจเนี่ย อันนี้ต้อง อย่าประมาทไม่ได้ต้องละนะ
เจ้าค่ะหลวงตาน้อมน้อมมาปฏิ
นะ ใช่ใช่ถ้าไม่ไม่ไม่ไปติดจมแช่ไม่ไปติดอยู่ใน ที่เล่นๆอย่างนั้นก็น่าจะพ้นทุกข์ได้เลย โอเค
กราบขอบพระคุณหลวงตาอย่างที่สุดค่ะ
ทางเส้นนี้ก็เดินทางมาถูกแล้ว เหมือนกับขับรถไปบนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้ว แต่มันก็จะต้องผ่านผ่านไม้กั้นผ่านด่านไปเรื่อยๆอย่าก็ต้องมีความอยู่ในประมาทนะ ยังอยู่บนเส้นทางของซุปเปอร์ไฮเวย์อยู่ซุปเปอร์ไฮเวย์ก็คือทางอริยมรรคอริยผล ที่ที่ว่าสติปัฏฐานสี่อ่ะมีมีมีสัมปชัญญะมีสติ เนี่ยระลึกรู้เนี่ยเรียนรู้หรือระลึกรู้ทำความในสัจธรรมความจริงกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย เรียนรู้จิตเรียนรู้ธรรมในสติปัฏฐานสี่ อันเนี้ยกายในกายเวทนาเวทนานี่กายในกายในกายในกายยังหยาบอยู่กายในกายหยาบที่สุดแล้วเวทนาเวทนาหยาบปานกลางแต่จิตกับธรรมนี่มันที่สุดแล้วมันก็จะนิพพานแล้ว มันเป็นขั้นสุดท้ายที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน
กับขอโอกาสหลวงตา อ่า ครั้งที่แล้วมาพร้อมกันฮะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วหลวงตาบอกว่าจิตผมชอบเข้าไปวิเคราะห์วิจัยจับข้างในแล้วก็เรียกชื่อว่าอะไรเป็นอะไรหลวงตาบอกวิธีแก้ว่าปล่อยให้มันเป็นไปเปรียบอาการข้างในเหมือนรถมันชนแล้วแก้โดยการทำเหมือนเป็นตำรวจจราจร ที่ไม่ให้ไอเลนตรงข้ามอะเวลาเห็นรถชนแล้วมันคอยชะลอปล่อยให้มันเป็นไปผมก็เอาไปทำตลอดทั้งสองสัปดาห์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ปล่อยให้มันชนชนชนไปเรื่อยจนถึงมาเห็นว่าแม้แต่ตำรวจจราจรก็ต้องปล่อย จนจนไม่จับอาการเจตนาที่จะปล่อยให้รถมันชนคือปล่อยเลยกลายเป็นว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันเต็มที่ เลยมีความรู้สึกว่าเป็นการเปิดให้ทุกอย่างมันเต็มที่เหมือนไม่ได้ภาวนา กลายเป็นว่าพอกลับไปก็นั่งสมาธิหลับตาไม่ได้อีกลืมตาทั้งวันแล้วก็มันก็รู้สึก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 ต่อเนื่องทั้งวันดูไปดูมาก็เริ่มไปยึดเอาความรู้สึกต่อ เช้าวันนี้ต่อมาก็คือไปเห็นตัวอาการที่ไปยึดในไอตัวความรู้สึกกับไอตัวรู้ปลอมดูแต่มันก็คลายแต่ก็คลายไม่สุดจนมาคลายตรงไปนั่งตรงนี้ฮะถึงเพิ่งรู้ว่าสภาวะ ของที่อยู่ใต้ร่มโพของหลวงตาเนี่ยช่วยได้เยอะคือมันเห็นอาการไอตัวที่ยึดเนี่ยเห็นมันเป็นเหมือนจิตเป็นเหมือนฟองเบาๆแล้วมันแตกโพะแตกโพะแตกโพะแล้วก็อ๋อ สภาพของเห็นสิ่งต่างๆมันเกิดดับอยู่ภายใต้ความไม่มีมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเห็นเห็นพอมานั่งตรงนี้เลยเกิดอาการแบบตื่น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 ตลอดเวลาฮะตอนนี้เป็นประมาณนี้ครับหลวงตา
ก็ดูแล้วถูกต้องแล้ว อ่า เพื่อการเรียนรู้อยากจะซักอะไรก็ก่อนซักเต็มที่เลย ทางเดินของเขามายังไงเป็นยังไงก็ใจอะไรว่ายังไงนี่เป็นการเรียนรู้ซึ่งการการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แล้วพวกท่านก็ถามอาจารย์ผู้ช่วยสอนได้ อ่า ต่างคนต่างถามกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน มีใครถามอะไรเอาเลย
ขออนุญาตถามนะคะ คือว่าที่เห็นรอบที่แล้วอะค่ะ จะอยู่ในการหมกมุ่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังไม่หลุด ทีนี้เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่นักปฏิบัติซึ่งตัวเองก็เป็นนะคะ มันจะเป็นอุปนิสัยของความเคยชินในการหมกมุ่น มันมันเข้าไปเองเลยทำความเข้าใจตลอดเวลา อยากขอให้ขออธิบายให้ละเอียดหนึ่งได้ไหมคะว่าจุดเปลี่ยน เพราะว่าวันนี้มาเห็นความแตกต่างชัดเจนค่ะ ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบคอคือมันมันตื่นค่อนข้างตื่นมากๆค่ะ คือมันไม่เหมือนกับรอบที่แล้วเลย เลยอยากให้อธิบายจุดที่ค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นถึงตรงนี้ค่ะ
ครับขอโอกาสครับก็ จริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆเลยคือนั่งหลับคือนั่งลืมตา มันมันมันดัดนิสัยเยอะมากแล้วก็การการนั่งลืมตาเนี่ยมันทำให้ ละลายความแตกต่างอันนี้ผมพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นนะฮะละลายละลายความแตกต่างระหว่าง ภาวนา กับชีวิตประจำวันมันไม่มีมันไม่มีการภาวนามันไม่มีชีวิตประจำวันมันมีแต่ ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับ ยิ่งทำมันยิ่งเหมือนผมรู้สึกทิ้งตัวปล่อยตัวให้มันไหลไปกับชีวิตเลยแต่ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเกิดความรู้สึกว่าผมกับคนไม่ปฏิบัติต่างกันนิดเดียว พอพอเปลี่ยนแค่มุมมองแค่นั้นน่ะผมก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นแค่มุมมอง เลยพอรู้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องแค่มุมมองเนี่ยผมก็เลยมองว่าโอเคถ้ามันวิ่งเข้าไปบ้างก็ปล่อยมันวิ่ง พอปล่อยมันวิ่งเดี๋ยวมันก็เลิกวิ่งพอมันเข้าไปหมกหลงก็รู้ว่าเป็นอาการหลงเดี๋ยวมันก็เลิกหลง พอมันเห็นอย่างนี้มากเข้ามากเข้ามากเข้าจิตก็เริ่มชินว่า เออมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันไปบังคับให้มัน เข้าไป ก็ไม่ได้บังคับให้มันเลิกก็ไม่ได้สุดท้ายมันอยู่ที่มันมีผู้ไปวิเคราะห์วิจารณ์ว่าเข้าไม่ดีออกไม่ดีหลงไม่ดีมีสติดีอย่างเงี้ยฮะพอมันเลิกเปลี่ยนมุมมองตรงนั้นแล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันเต็มที่แล้วทิ้งตัวเหมือนคนธรรมดา เป็นการปฏิบัติเหมือนไม่ปฏิบัติเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเกิดการอีโวปฏิวัติ ทั้งร่างกายจิตใจคือมันรู้สึกมันเปลี่ยนเข้าไปถึงแกนสมองฮะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยอย่างช่วงแรกๆที่ผมเอาไปสัปดาห์แรกเนี่ยคือผมจะเห็นความจริงจังตัวเองเยอะมากแต่มุมมองเปลี่ยนแล้วนะฮะแต่ข้างในมันยังไม่เปลี่ยนตามความจริงจังในสมองเนี่ยในระดับเส้นประสาทเนี่ยจริงจังมากมันเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนไฟฟ้าก็วิ่งแบบ เป็นวัตต์สูงๆแต่พอมันปล่อยเป็นธรรมชาติร่างกายเริ่มรู้แล้วว่า มันเหมือนเด็กเออผมเปรียบเทียบมันคล้ายๆเด็กอะฮะ ว่าถ้าเด็กดื้อๆคนนึงเนี่ยแล้วไปบอกอย่าทำ มันจะทำเลยบอกอย่าจับนะมันจะยื่นเลยแต่ถ้าปล่อยให้มันจับมันจะยื่นล่อๆเราอย่างเงี้ยแล้วก็ผมไม่สนใจมันจับแล้วผมไม่สนใจมันคล้ายๆมันเบื่อเองผมก็บอกอ้าวเหมือนเลี้ยงลูกเลยมันก็เลยค่อยๆเบื่อเบื่อกับการมาหลอกให้ผมจริงจังไปห้ามมัน มันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายพอมันปล่อยไปปล่อยมาก็เลยมันยังหลงอยู่แต่ว่า มันหลงสั้นแล้วก็กลายเป็นว่าทุกครั้ง ที่มันเริ่มเกิดเคลื่อนสัปดาห์ที่สองเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือมันกลายเป็นว่าความรู้สึกตัวเริ่มเกิดอัตโนมัติไม่ต้องประคองเพราะว่าเนี่ยอย่างขยับมันก็รู้สึกอยู่แล้ว คนธรรมดาก็รู้สึกแบบนี้ ผมไปทำอะไรเนี่ยตอนผมเดินจงกรมผมก็รู้สึกขามันกระทบก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะขามันก็รู้สึกอยู่แล้วพอรู้สึก มันก็รู้สึกตัวตรงนั้นเลยก็เลยกลายเป็นว่าเข้ามาดูข้างในต่อความคิดเคลื่อนก็รู้สึกอยู่แล้ว ความรู้สึกเคลื่อนก็รู้สึกอยู่แล้วก็เลยมองว่า เออแล้วจะทำอะไร มันก็เลยเลยกลายเป็นว่ามันกึ่งเลิกทำแต่เลิกทำร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่มันยังเห็นอยู่ว่ามันมีอาการที่ ไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันเป็นอาการทำมันยังเป็นอาการยึด ปล่อยยึดปล่อยแต่เมื่อกี้ที่ได้ความรู้แบบระเบิดเลยก็คือครั้งแรกก็ตอนที่นั่งศาลานั้นแล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนที่หลวงตาเทศตั้งแต่ยุยนุ้ยไล่มาแล้วสภาวะหลวงตาที่เมตตาสอนให้เห็นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงอาการใจแล้วก็อาการของความไม่มีชัดขึ้นมันเลยยิ่งเด็กคนนี้มันก็เลยยิ่งเห็นว่าอาการเกิดดับทั้งหลายเนี่ยเป็นเพียงภาวะเล็กๆท่ามกลางความใหญ่ของความไม่มีแต่ก็ไม่รู้สึกว่าความไม่มีมันจะยิ่งใหญ่อะไรมากมายมันเป็นภาวะธรรมดาของสองฝั่งด้วยก็เลยรู้สึกว่า แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันช่วยสอนให้พฤติกรรมของขันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้นแต่ลึกๆผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันถูกต้องที่สุดไหมแต่แค่รู้สึกว่าเหมือนเดินมามันเป็นธรรมชาติขึ้นสบายขึ้นเป็นคนปกติขึ้นแต่ยังไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีมาตรของนักปฏิบัติยังมีความจริงจังยังแอบทำยังแอบมีเจตนาแต่ว่า ถ้าผมประเมินไม่ผิดเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกรู้ทันแต่ไม่ทำอะไรและอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะผสมระหว่างเผลอกับรู้ทันแล้วมั้งครับมันจะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ฮะ
ซักให้ละเอียดเลยพวกเราเนี่ยไอ้นี่อูนี่อยากซักใครซักได้นะอูนี่เนี่ย ซักเลยเอาหน่อยหน่อยซักอ่ะ
ขอ ขอโอกาสนะคะไม่ทราบไม่ทราบคุณอะไรนะคะ
ซักใครบอกเลย
ผมชื่อฮิมครับคอนคูกสลีมอมา
อิมอ๋อ คุณฮิมเอ่อแล้วก็
เอช ไอเอ็ม ครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนก่อนที่จะมาเจอองค์หลวงตาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะปฏิบัติยังไงอะคะ
ก็มาตรฐานครับอานาปานสติสติปัฏฐาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ติดนิสัยจริงๆก่อนหน้านี้ก็พยายามเจริญสติแต่ไม่รู้ตัวว่าเวลาการเจริญสติของผมอะมีทิฏฐิอันนึงคือเวลาเจริญสติต้องกดลง ทิศมันจะวิ่งลงอย่างนี้ตลอดหลวงตาไม่ชี้วันนั้นไม่เห็นเลยว่าสติของผมเนี่ยที่ผมตีความสติมันจะวิ่งแบบนี้แล้วไม่ใช่ทิ้งธรรมดามันทิ่มแล้วกดแช่ มันจะเป็นอาการนี้ตลอดเวลา จนกว่ามันจะเหนื่อยแล้วปล่อยพอมีอาการใหม่ก็จับกดซึ่งไม่รู้เลยว่าจริงๆไอตอนที่ผมจับกดเนี่ยมีอาการอีกเป็นล้านที่วิ่งอยู่มันเลยกลายเป็นว่าละเลยไม่เห็นอะไรเลยจริงๆมันมีแค่มุมนี้แล้วหลวงตา
อืม อืม ค่ะ
ชี้พอดีว่าท่านชี้ด้วยคำพูดว่าเหมือนผมเข้าไปวิเคราะห์วิจัยแต่จริงๆตอนที่ผมฟังเนี่ยผมเห็นอาการจับกดตัวนี้เป็นอาการหลงที่สุดที่ผมไม่รู้ตัวพอมันปลดล็อกตรงนี้แล้วบวกกับหลวงตาชี้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมชอบมากคือผมนั่งตรงเนี้ย แล้วก็หลวงตาให้นั่งลืมตาประมาณว่าฝึกมาเยอะแล้วก็พอลืมตาได้ลืมตาก็ได้เสร็จปุ๊บผมลืมตาก็ยังควบคุมจิตได้ควบคุมจนแม่ชี น่าจะเป็นแม่ชีฮะมาชี้ผม
ก็ตอน
บอกว่าผมพยายามไปนิดนึง
อืม
คราวนี้พอพยายามไปนิดนึงผมก็ยังมีนิสัยเดิมโอเคดัดเก่งฮะก็คล้ายๆดัดบอนไซต่อโอเคลดความพยายามไปทำให้ลดความพยายามได้ด้วยคือผมปรุงแต่งเก่งขนาดนั้นปรุงให้ลดความพยายามคราวนี้จิตมันก็เป็นการตื่นแบบเฟกเฟก แล้วก็เห็นผู้ตื่นแล้วก็ค้างเฟกอยู่นะนั่งยิ้มอยู่เงี้ยเหมือนเสพกัญชา อย่างเงี้ยจนถึงท้ายเลย
แล้วก็คิดว่ามันถูกใช่ไหมคะคุณฮิมถึงทำแบบนั้นอ๋อค่ะ
ตอนนี้คิดว่าถูกมากแล้วหลวงตาเดินมาณวินาทีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะบอกอ่ะเลิกท่านชี้มาที่ผมบอกว่าปรุงแต่ง
ค่ะ อ๋อ
ทั้งหมดมันพังลงหมดเลยคือผมไม่แน่ใจแต่เหมือนกับท่านรอให้จังหวะสุดท้ายมันถึงพีคที่สุดอะแล้วตบให้มันพังลงไปแล้วเลิกเลยแล้วท่านบอกเออเป็นปกติละผมเลยจับจังหวะได้อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็เริ่มเริ่มกลับไปดูข้อเสียของผมคือปรุงเก่งมากแล้วก็พอนั่งสมาธิเยอะมันก็เลยแบบอย่างที่บอกขนาดเลิกพยายามยังปรุงเป็นอาการธรรมชาติได้มันจึงดูยากมากเพราะผมสามารถจิตผมคล้ายๆกับคนที่วาดรูปได้เหมือนทุกๆอย่างอะ
อ๋อ อืม ค่ะ
จนกว่าจะเป็นธรรมชาติจริงถึงได้รู้ว่า โอ้โห เหนื่อยมาตั้งนาน มันมันหายเหนื่อยแต่ว่ามันยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่เพราะว่ามันเป็นลายเซ็นผมที่ต้องทำเยอะต้องฝ่าฟันต้องตากตำต้องลุยเยอะๆอย่างยุ้ยเนี่ยที่บอกปีนเขาเนี่ยของผมนี่ปีนสวรรค์เลยคือชอบวาดภาพว่าอะไรมันยากๆหนักๆเลยติดเป็นนิสัยมาเงี้ยครับ
อันนั้นก็
แต่ว่าพอก่อนหน้าก็ โดยทำตามมาตรฐานแต่ที่อธิบายให้ฟังคือก่อนหน้าจิตผมเป็นอาการนี้
อืม
ครับผม
ค่ะแต่ก็ยังดีนะคะที่เห็นตามตอนที่หลวงตาชี้ให้ได้นะขณะนั้น
โอ้ช่วงนั้นเป็นวินาทีทองเลย
อ๋อค่ะอนุโม
ครับผมกราบหลวงตาครับ
สาธุด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วหลังจากที่คุณฮิมไปไปฝึกเองหน่อยเขาเล่าที่ไหนเข้าใจตอนแรกก็เหมือนก็มีการตัวตัวคอยตรวจสอบอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
มีมีมี
อ่า
แต่แต่ว่ามุมมองที่ได้จากการฟังธรรมเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมันมันช่วยใส่ซอฟต์แวร์จนป้องกันผลหมดเลยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฟังธรรมะของหลวงตาอย่างน้อยสองเวลา
ค่ะ
ทั้งคลิปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็มีแปดปีที่แล้วก็มีสี่ปีที่แล้วก็มีหนึ่งปีที่แล้วก็มีไล่ฟังอย่างบ้าคลั่งฮะจึงเห็นมุมมองทั้งหมดแล้วก็รู้ว่ามันต้องมีมุมมองยังไงแต่ว่าไออาการเลิกเนี่ยผมรู้โดยเฉพาะของผมที่ปรุงเก่งๆเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไปจริงๆอาจจะต้อง
โอ้
อีกสักพักนึงด้วยผมยังรู้สึกมีริ้วๆของความจริงจังอยู่
อืม
แต่ก็ลบลายเซ็นนั้นไปได้พอควรละ
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมยังไม่กล้าบอกว่าเห็นชัดเพราะว่าคนมันยืนอยู่ในความจริงจังเอาจริงเอาจังมาตลอดจู่ๆมาบอกว่าผมเป็นธรรมชาติเนี่ยผมไม่กล้าเพราะมันแค่สองอาทิตย์เองครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะ
แต่พอตอนหลังพอปล่อยทุกอย่างเลิกเอ่อคอยตรวจสอบคอยบังคับก็เลยรู้ว่านี่คือธรรมชาติจริงๆก็อยู่ไปอย่างนั้นรู้ตัวไปตลอด
ครับ ใช่ใช่แล้วยิ่งมาชัดตอนที่มานั่งต่อหน้าหลวงตาเมื่อกี้กับ
ที่มานั่งกับองค์พระเจ้าอ๋อ
ตรงลานเพราะว่า ต้องบอกจริงๆว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ โอ้โหทะลุทะลวงแล้วก็
ไป ค่ะ
ตื่นโพลงไปบังคับไม่ได้แล้วตอนนี้แบบมันเหมือนกับร่างกายผมมันยิบยับยิบยับยิบยับนึกถึงที่หลวงตาทำภาพให้ดูเมื่อสองสัปดาห์แล้วยิบยิบยิบอย่างนี้ท่ามกลางความไม่มีตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นเลย
อืม ตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะค่ะ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยครับ
อนุโมทนาด้วย